สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมา ปักชำนะคะ ปักชำโอพันเทียสติกต้านะคะ แล้วก็โอพันเทียฟิคัสอินดิก้าค่ะ โอพันเทียสติกต้าเนี่ยมันจะเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็โอพันเทีย ฟิคัสอินดิก้าเนี่ยจะเป็นสีเหลือง ก็เราก็สั่งมาจากเน็ตนะคะอันนี้ เขาบอกว่าอันนี้เป็น rare item นะคะ ตอนนี้ยังเป็น rare item อยู่ อันนี้สีม่วงนะคะ สีม่วง แล้วก็อันนี้คือ สีเหลือง นะคะ ก็จะมีน้ำ ค่ะ ขนาดใหญ่มาก ถ้าเทียบกับฝ่ามือนะคะ โอเค ทีนี้เราก็จะมา เตรียมดินก่อนนะคะ ทีเนี้ย ในคู่มือเขาอะแนะนำว่าให้ใส่ทราย ให้เตรียมทรายไว้นะคะ แล้วก็ ปลูกกับกระถางที่ หน้ากว้าง 10 นิ้วนะคะ เราก็สั่งกระถางมา หน้ากว้าง 10 นิ้วจริงๆนะคะ แล้วก็สูงประมาณ 7 นิ้วได้ค่ะ ความสูง 7 นิ้วนะคะ ทีเนี้ยเขาบอกว่าให้เตรียมทราย ปลูกกับดินทรายได้เลย แต่ว่าทรายเรามีแค่นี้ ก็เลยกะว่า จะไม่ทำตามสูตรเขานะคะ จะผสม กับดินแคคตัส ที่ซื้อมานะคะ อันนี้ซื้อมานานแล้ว เอามาใส่เลยก็ได้ ผสมก่อน ทีนี้เราก็จะมาผสมดินนะคะ ก็คือว่า เราไม่มีทรายมากขนาดนั้นเนาะ เพราะว่ามันกระถางเราใหญ่มาก กระทรายเรามีแค่นี้ นิดหน่อย ก็เราจะผสมดินแคคตัสกับดินทรายนะคะ 3 ช้อนก่อนนะคะ 3 4 5 6 7 8 9 10 10 11 12 12เมื่อกี้ที่ดินทราย12อันนี้ก็ดินแคคตัสก็น่าจะพอ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนใจแล้วนะคะ <laughs> จะเอาดินแคคตัสแค่10พอ10เพราะว่าเอาดินทรายไปให้เยอะหน่อยเราก็จะมาลองก้นด้วย กาบมะพร้าวนะคะ กาบมะพร้าวก็คือป้องกัน เป็นการป้องกันไม่ให้ ความร้อนจากข้างล่างนะคะ ขึ้นมานะคะ ก็คือเป็นการป้องกันเขาอีกชั้นหนึ่ง ลอง เอาน้ำสักหน่อยนึง นะคะโอเค เพราะว่าเราจะต้องปลูกเขาเนี่ย ประมาณ10 เซน นะคะ10 เซน โอ้10 เซนเลยเหรอ เขาบอกว่าประมาณ10 เซน ต้องเอาฝังให้เขา10 เซนประมาณนี้ โอเค มาดูซิดินเรา ดินมันมีความชื้นมากเลย เมื่อกี้นี้เราเอาทราย ทราย12ดินแคคตัส10เดี๋ยวเราจะขอเพิ่ม ทรายอีก3นะคะ ก็จะกลายเป็น ทราย3ส่วนดินแคคตัส2ส่วนนะคะอย่างนี้ก็ลองได้ ลองสูตรนี้ละกัน ว่ามันน่าจะไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ก็ลองดู เทเท่ากับ ใช้ดินเยอะมากอะ สงสัยต้องผสมเพิ่มขึ้นอีกนะ โอเค วัดก่อน ชุบ ประมาณ10เซน โอเค10เซนนะคะเราฝังไว้ในกระถางทีนี้เราจะ ต้นแรกเราจะเอาอะไรดี เอาเป็นโอพันเทสติก้านะคะ ที่เราบอกไว้ เพื่อความไม่ประมาทค่ะใส่ถุงมือ เพราะว่า เห็นเขาเป็นแบบนี้นะคะก็คือเป็นแผดแบบนี้นะคะก็คือเขาก็จะมีหนาม เป็นขนๆอยู่ นะคะ อันนี้จะเป็นสีม่วง นะคะ ตอนที่เขาบอกว่าอันเนี้ยป้ายน้ำยามาแล้วนะคะก็คือพร้อมปลูกแต่ว่าเรารอดินกับกระถางอยู่ก็เลย ปลูกช้าหน่อย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมดินอีก เพราะว่าไม่พอค่ะอันนี้ไม่พอ อันนี้เนี่ย ดินไอตัวสติกต้านั่นนะคะ ดินมันจะน้อยละเดี๋ยวเราจะผสมดินใหม่ทีนี้ เราก็เลยจะเตรียมกระถางที่2สำหรับปลูกสีเหลืองนะคะให้แบบ มะพร้าวเนี่ยมันสูงขึ้นมาหน่อยนึง เพราะว่าไม่งั้นอ่ะมันจะ มันจะทำให้แบบลึกมากแล้วเราก็จะใช้ดินเยอะมากนะคะ แล้วก็ ใส่มะพร้าว ฉีกมะพร้าวก่อน ดีแล้วเนี่ยมีมะพร้าว สำรองไว้ แก้ไขสถานการณ์ได้ โอเค อันนี้ตัวนี้ไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้เราจะผสมดินอีกชุดหนึ่งนะคะ เตรียมไว้ เป็นการผสม2 ใน 3 ส่วนนะคะดิน 2 ส่วนแล้วก็ทราย 3 ส่วน นะคะ ทีนี้ คิดว่า เราน่าจะเอาเป็นอันนี้ด้วย หินภูเขาไฟนะคะผสมดีกว่า หินภูเขาไฟเพื่อทำให้เขา โป่งขึ้นมาหน่อยนะคะ สัก2 ส่วน แทนทรายแล้วกันเนาะ 2 3 4 5อันนี้เป็น ผสมดินนะคะเพราะว่าทรายเรามีน้อย ก็เลยเอานี้ช่วยเขาแล้วกันเนาะเอาหินภูเขาไฟนะคะ 5 6 7 ส่วน โอเค น่าจะช่วยได้ อันนี้บอกก่อนนะคะว่าเราเป็นมือใหม่มาก <laughs> มากมากคือ สนใจ แคคตัส ที่กินได้นะคะใบกินได้แล้วก็ลูกเขาก็กินได้ด้วยนะคะก็เลยเดี๋ยวลองปลูกดูหน่อยนึงนะคะ ลองดูก็ไม่เสียหาย รู้สึกว่าถังมันจะน้อยเกินไป ไม่เป็นไร เทไปเทมาได้ค่ะไม่มีปัญหา เปลี่ยน สับเปลี่ยนเอา <laughs> ถ้ามือใหม่ขนาดอย่างเรานะคะ ยังทำได้พวกคุณก็ต้องทำได้ใช่ไหมคะลองดูเนาะ โอเค อันนี้เราผสมดินใหม่นะคะ เพราะว่า ดินที่เราสั่งมากับทรายที่เรามีอะค่ะ มันน้อยมากเลยกลัวจะไม่พอนะคะก็เลย ใส่ดินภูเขาไฟลงไปด้วยละกัน นะคะ คือช่วงนี้เป็นช่วงโควิดอะค่ะคือเราก็ไม่มั่นใจว่าตลาดอะ เขาเปิดหรือเปล่าตลาดต้นไม้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็ ทำเท่าที่มีอะนะคะ แล้วก็จะบอกว่าทรายเนี่ยก็คือ เพื่อนนะคะก็เอาให้มาแบ่งปันมาให้นะคะ นี่นะคะก็คือ ดินที่ผสมดินทรายแล้วก็มีหินภูเขาไฟด้วยนะคะ ผสมดินยากมาก เพราะว่าบอกไว้ก่อนว่าเราอะ เคยปลูกแคคตัสนานแล้วแต่ว่าก็คือล้างลาไปเนาะว่าช่วงนี้น่ะมันโควิดเนาะ คือ ก็หากิจกรรมทำ ทีเนี้ยเรื่องของเรื่องก็คือว่าเราอะไปเจอใน Facebook เขาบอกว่า มีกระบองเพชรกินผลได้แล้วก็ใบก็กินได้คือกินได้หมดเลยทั้งใบแล้วก็ ดอกมันผลมันนะคะแล้วก็สามารถเป็นไม้ประดับก็ได้นะคะเราก็เลยสนใจ เราก็เลยสั่งมาจากเน็ต เขาขายแพทละ350 บาทเลยนะคะ แพทแต่ว่าแพทเขาใหญ่มากเลย เดี๋ยวโชว์ให้ดูใกล้ๆก่อนนะคะ เปรียบเทียบ ใส่ถุงมือก่อน ข้างหนึ่ง เราก็ไม่มั่นใจนะว่า หนามเขาจะ ยังไง อันนี้เป็นสีม่วงนะคะ อันนี้จะเป็นดอกสีม่วงแล้วก็ผลสีม่วงนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ ผลเขาก็จะเกิดตามนี้ นะคะ ใหญ่เหมือนกันนะ คือ ทางคนขายเนี่ยเขาก็โอเคนะคะ คือแบบว่า ให้แผดใหญ่มากอะนะคะ นี่ เปรียบเทียบกับมือเรา โอเค อ่ะทีนี้ อารัมพบทมาหลายรอบแล้ว จะได้ปลูกสักทีหนึ่งนะคะ โอเค ตอนแรกก็ใช้ถังดีหรอกอะตอนนี้ใช้เป็นถุงเลยแล้วกัน จะได้แบบ นี่เขาดีอ่ะ จื้อ อันนี้เตรียมเป็น มะพร้าวนะคะ ลองก้นเขาสัก สูงขึ้นมาหน่อยแล้วกัน จริงๆกระถางน่ะเราคิดว่าน่าจะประมาณ8นิ้วอะโอเคเพราะว่า มันจะได้แบบ ไม่ได้ใช้ดินเปลืองมากเนาะ แต่นี่มันเราคิดว่ามันใหญ่เกินไปอะ แต่ก็โอเคก็เตรียมมาแล้ว ตามที่เขาบอกก็10นิ้วก็10นิ้ว จะบอกว่า แพดเนี่ยเราได้มาตั้งแต่วันที่ เราได้มาตั้งแต่ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์เนี่ยเราก็วางเขาไว้อย่างเงี้ยเลย แบบว่าใส่ในถุง เนี่ยค่ะถุงที่เขาเตรียมมาให้เรา เนี่ย ตัวนี้ เนี่ยใส่ในถุงหนังสือพิมพ์อย่างเงี้ยนะคะเนี่ย นะคะวางเขาไว้อย่างเงี้ยเลย1อาทิตย์ก็ไม่เป็นไรนะคะ รู้สึกว่าดีกว่าเดิมนะคะพอใส่หินภูเขาไฟแล้ว ดินมันรู้สึกว่ามัน ไม่ชุ่มมากนะคะ10 เซนมั้ย10 เซน ประมาณนี้แหละนะ10 เซน โอเค10 เซน อ่ะ ตัวนี้เป็นสีม่วงนะคะ โอเคนะ โอเค ได้แล้ว พอแล้วแค่นี้พอ แล้วก็ ทำอีกกระถางหนึ่ง ใส่ไปเลยดีกว่า สูงๆหน่อย โอเค ถ้าเราได้ดิน ที่ลงตัวแล้วมันก็จะเร็วนะ เมื่อกี้นี้ดินมันยังไม่ลงตัวสักที แตนแตน โอเค อันนี้ก็ เดี๋ยวนะคะ เมื่อกี้นี้ผิด อันนี้จะเป็นโอพันเทียฟิคัสอินดิก้านะคะ เมื่อกี้นี้นะ อันนี้จะเป็นโอพันเทียสติกต้า ผิด <laughs> อันนี้จะเป็นสีเหลือง อันนี้จะเป็นสีม่วง สีม่วงจะ ประมาณนี้นะคะ สีม่วงอันนี้จะเป็นสติกต้าแต่มันก็คล้ายๆกันนะ คล้ายๆกัน โอพันเทียสติกต้านะคะ อันนี้จะเป็นโอพันเทีย ฟิคัสอินดิก้า อีกกระถางหนึ่ง อ่ะ ใส่เข้าไปก่อน สูง ตั้งไว้ ตั้งเขาไว้ได้เลย โอเค ดูสิได้ไหม ใบใหญ่ขนาดนี้เราก็สามารถปลูกคนเดียวได้นะคะ ไม่ต้องมีผู้ช่วย วายล้ม เป็นไร ล้มก็ไม่เป็นไรเราก็ตั้งขึ้นมาได้นะคะ ใหม่นะอันนี้สีม่วงนะคะสีม่วง ที่เราทำอยู่นี่คือสีม่วงเอ้ยเมื่อกี้เนี่ยสีเหลือง โทษทีนะคะ นี่ไง ใช้ดินเยอะมาก นี่สีม่วงอันนี้สีเหลือง ขยับนิดนึง ทีนี้เราก็มา ตกแต่งกระถางนะคะโดยใช้ หิน ประดับนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นหิน เราใส่เพื่อว่า ให้เขาอยู่ตัวนะคะแล้วก็ ทรงตัวได้แล้วก็ สวยงาม เราใส่มาเป็น สีชมพูไซส์ใหญ่ เอ๊ะ หรือว่าเราโดนหนามตามเนี่ย หนามตามแน่เลย เจ็บ พอไหมเนี่ยหิน <laughs> ก็ไม่พอ อะไรก็ไม่พอสักอย่าง ไม่พร้อมสักอย่าง ยุคโควิดแล้วนะคะ ไปไหนก็ไม่ได้ ออกไปไหนไม่ได้แบบนี้เราก็มาปลูกแคคตัสกันเนาะ ฮะ นี่ ใส่ให้หมดเลย สั่งใหม่ เลย เสร็จแล้ว สวยงาม โอเค นะคะ ทีนี้ พอเราทำเสร็จในลักษณะนี้แล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวเอาเขาไปรดน้ำ นิดหน่อย แล้วก็วางไว้ที่แดดรำไรประมาณ2อาทิตย์นะคะ โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า <laughs> มันจะเกิดหรือเปล่า จะรอดไหม อีกประมาณ2เดือนนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปอีกรอบหนึ่ง โอเค ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ ปัดเขาซะหน่อย กระถางจะได้สวยๆ แล้วก็เราก็จะรดน้ำเขา รดน้ำให้เขาให้ชุ่มนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ ประมาณ รดน้ำอย่างเงี้ย อาทิตย์ละครั้งพอ โอเค ก็ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตั้งไว้ด้านนอกนะคะ ด้านนอกแบบ ให้แบบ แสงแดดมันเข้ามาบ้าง มีแสงสว่างเข้ามาบ้างนะคะ แล้วก็ตั้งเขาไว้อย่างนี้เลย ประมาณ 2 อาทิตย์ แล้วก็รดน้ำอาทิตย์ละครั้ง นะคะ อันนี้จะเป็นบรรดา น้องๆ <laughs> เพิ่งเฉพาะเมื่อวานนี้เอง เสร็จแล้ว